สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattie Bakery House กลับกันมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ Patty จะมาสอนทุกคนทำเมนู Fancy Cake Roll นั่นเองแค่ชื่อก็แบบ Fancy แล้วใช่ไหมความเจ๋งของเมนูนี้ก็คือ Patty จะมายกระดับตัวเค้กโรลเนี่ยให้มีความเป็นคาเฟ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าทานยกระดับความอร่อย แล้วก็ทำให้หน้าตาเขาเนี่ยดูฟรุ้งฟริ้งมากขึ้นนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักที่เราใช้ในวันนี้นะก็คือนี่เลยเค้กโรลจากฟาร์มเฮ้าส์นะคะหอมนุ่มละมุนตัวเนื้อเค้กนะคะก็จะนุ่มเป็นพิเศษแล้วก็มีไส้ครีมข้างในแล้วก็มีให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกันกลิ่นแรกนะคะก็จะเป็นกลิ่นนมฮอกไกโดหอมหวานละมุนหอมกลิ่นนมฮอกไกโดกลิ่นที่2นะคะก็จะเป็นกลิ่นวานิลาหอมละมุนกลมกล่อมมากๆเลยค่ะกลิ่นที่3นะคะก็จะเป็นกลิ่นใบเตยให้ความรู้สึกเหมือนขนมไทยเล็กน้อยแล้วก็มีความหอมหวานละมุนในตัวใบเตยด้วยต่อไปนะคะก็จะเป็นกลิ่นส้มค่ะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็มีความ fresh ในตัวของเค้กโรลด้วยสุดท้ายนะคะก็คือรสกาแฟค่ะเป็นความเข้มที่มีความละมุนลงตัวอยู่ในชิ้นเค้กชิ้นเดียวขั้นตอนแรกนะคะแพตตี้ก็จะเริ่มจากการตีวิปครีมก่อนเลยก็ หยิบ โถอ่างผสมเลยจ้า โหเสียงดังมาก ก็เรามีนี่นะคะเป็นกระมังของเราแล้วก็วิปครีมแช่เย็นค่ะทำไมถึงต้องใช้วิปครีมแช่เย็นเพราะว่าวิปครีมแช่เย็นเนี่ยจะทำให้วิปครีมของเราอะตั้งยอดง่ายขึ้นแล้วก็เซ็ตตัวได้เร็วด้วยแล้วก็เก็บได้นานกว่าและแพตตี้ก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะ hand mixer ใช้เป็นหัวตะกร้อนะคะเพราะว่าเห็นไหมรูเขามันเยอะมันทำให้แบบแอร์มันเข้าง่ายใส่ครีมไปเลยค่ะ1ถ้วย แล้วแพตตี้ก็จะใส่ตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะลงไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนี้นะคะแพตตี้ก็จะตีค่ะ อันนี้นะคะเราจะตี high peak หน่อยเพราะว่าเวลาเราปาดเนื้อเค้กเนี่ยมันต้องใช้เป็นรูปทรงนิดนึงเนาะถ้าเกิดเราทำให้ตัววิปครีมของเราอะเหลวจนเกินไปเวลาเราปาดเนี่ยเขาก็จะเป็นซอสแทน เรียบร้อยตั้งยอดไม่มีหย่อนเลยขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาประกอบตัวเค้กโรลกันซึ่งแพตตี้นะคะก็จะขอย้ายของก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นเขียงประกอบร่างเค้กโรลของเรานะคะ แต่ที่เราขาดไปไม่ได้ก็คือ เค้กโรลจากฟาร์มเฮ้าส์มีให้เลือกถึง5แบบด้วยกัน5สี หอมมาก ได้ เอ๊ะ นี่มีเลือกถึง 5 แบบด้วยกันนะคะ เค้กโรลของเรามีไส้ข้างในด้วย งั้นเดี๋ยวพัตตี้จะเอาครีมมาป้ายตัวเค้กโรลกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบน้องกัน ก็นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นตัว spatula แบบทรงไม้ยาวนั่นเอง นี่พัตตี้ก็จะตักครีมเราเลยนะคะ แล้วก็ป้ายลงไปเลย ตอนแรกอะคือเวลาหนูปาดพวกครีมนี้ใช่ปะหนูจะปาดให้พวกวิปครีมอะมันกระจายทั่วตัวเนื้อเค้กก่อน แล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียดทีหลังค่ะ แพตตี้ถือว่าการปาดเค้กเนี่ยถือว่าเป็นการฝึกสมาธิชนิดดีเลย เพราะว่าเราต้องตั้งใจมากๆ แล้วก็แบบต้องคอยเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่น แต่แพตตี้เป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอะมันถือว่าเป็น skill หนึ่งที่แบบสำคัญจริงๆนะทุกคน เพราะว่าสมมติเค้กด้านหนึ่งครีมน้อยไปด้านหนึ่งเยอะไป เราก็ต้องทำใหม่อยู่ดีอะมันอาจจะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ได้ยากเกินฝีมือทุกคนแน่นอนแพตตี้ว่า พอป้ายครีมตัวเค้กโรลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาตกแต่งตัวเค้กโรลกันค่ะ ร่อนเลยจ้า ตอนนี้นะคะหลังจากเราตกแต่งตัวเค้กโรลด้วยผลไม้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะขูดช็อกโกแลตลงไปกัน ดูค่ะยังกระทองเลยจ้า ใหญ่มาก แล้วก็จะใช้ที่ขูดนะคะ ที่แบบหาได้ง่ายๆเลย ทุกคนมาดูเร็ว น่าทานมากแพตตี้ได้ inspiration จากแบบป่าไม้เนาะที่มันมีปลา มีผลไม้ มีช็อกโกแลต มีโกโก้ มี icing แล้วก็มีเค้กโรลของเราข้างใน แล้วก็มีครีมด้วย น่าทานมาก ซึ่งวันนี้นะคะแพตตี้ไม่ได้มีแค่แฟนตาซีเค้กโรลอย่างเดียวค่ะแพตตี้ยังเอาเค้กโรลของแพตตี้เนี่ยมา match กับไอศครีมด้วยเพิ่มความสดชื่น แล้วก็ความอร่อยให้กับเค้กโรลอันนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่แพตตี้จะจ้วงเค้กโรลไปเลย อันนี้แพตตี้ได้เป็นรสใบเตยเนาะ นี่ มีชั้นของเค้กแล้วก็ของครีม แต่แพตตี้จะลองกินแบบไม่มีไอศครีมก่อนนะจะได้รู้รสชาติของเค้กโรลเต็มๆเลย 1 2 3 ตัวเค้กมีความนุ่มหอมละมุน มีไส้ของใบเตยเพิ่มความมัน งั้นเดี๋ยวแพตตี้จะลองกินแบบมีไอศครีมด้วยนะคะ ก็นี่เลย ใส่ไอศครีมไปนิดนึง วันนี้แพตตี้เลือกรสวานิลานะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับตัววิปครีม มีไอศครีม แล้วก็มีเค้กโรลแล้วก็มีครีม อันนี้ก็อร่อยมาก มันมีความเย็นเข้ามาเพิ่ม element ให้กับเมนูนี้ แต่แพตตี้ว่าอร่อยทั้งสองแบบเลย คือมันอร่อยกันคนละแบบอะค่ะ อันนี้จะมีกลิ่นของไอศครีมขึ้นมา แต่แบบเดิมอะก็จะมีความเป็น original แล้วก็ได้กลิ่นของเค้กแบบเต็มๆเลย อร่อยมากค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับเมนูแฟนตาซีเค้กโรลของเราค่ะแพตตี้บอกก่อนว่าอร่อยมากๆ เพื่อนๆต้องลองไปทำกันดูเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากลองทำเค้กโรลแบบแพตตี้ดูเนี่ย ก็สามารถหาซื้อเค้กโรลได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นะคะ แล้วก็กดไลค์ที่ Facebook Fanpage ขนมปังของ farmhouse และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok Farmhouse Thailand ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
อร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮ้าส์ฟาร์มเฮ้าส์